พอแล้ว
ลูกชิ้นทอดนะจ๊ะ
นี่มาไว้ข้างล่าง
ขนมจีน ขนมจีน 20 โลนะจ๊ะ
หวานเลยเอาใหญ่เด้อหวาน
จิ้ม
ช่างมันช่างมันปล่อย
แม่คนให้ดูหน่อย
ขนมจีนน้ำยาไก่
อันนี้น้ำยาไก่นะจ๊ะ น้ำยาไก่ใส่เครื่องในใส่ตีนไก่
ไปเล่นคุณเดินกว่า
อันนี้น้ำยาปลานะจ๊ะ น้ำยาปลาช่อน ปลาช่อนนานะจ๊ะ ของวันเกิดเนาะจ๊ะ สวัสดีครับก่อนเร็วบรอนสัน บรอนสันสวัสดีครับ
คักแล้ว
Who birthday today?
ไม่
Yeah, your birthday?
Yep.
That's enough. It's full.
วันมันก็มีเอาวันนี้เข้าไปอีก
I don't have to.
เสร็จสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Bronson Family อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เป็นวันเกิดน้องบรอนสันเนาะจ๊ะ ก็ได้มาจัดที่เมืองไทยเนาะจ๊ะครั้งแรก อาหารก็มีลูกชิ้นทอด ขนมจีน
มีต้มเครื่องในไม่ได้ยกมาโชว์
แล้วก็ต้มเครื่องใน แม่ไม่ยกมาตรงนี้ ต้มเครื่องใน เครื่องในวัว แต่ยังไม่ได้ใส่พริกต้องมาปรุงกิน ใส่พริกผงบีบมะนาว ทางนี้ทำอะไรกันคะ
ตำน้ำจิ้ม
<laughs> ตำน้ำจิ้ม
You want me to put the candles here? Or do you want me to put the candles there?
Ah, sit both of it like this. This that's just one like here. And
All right. Guess what time it is?
Oh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bronson. Happy birthday to you. Now blow your cake. Good job.
เย้
You put it on the cake too?
Yeah.
นี่
That's yummy.
Yeah,
Now get the knife over there, Daddy, to cut the cake.
อะไร ของขวัญ อะไร
ready?
Thank you. Say ขอบคุณครับ
Thank you อ่ะ thank you
ของนายยุ้ยเอาวางอยู่นั่นแล้ว
เนี่ยใครจูแว่งต่ำเลยเนี่ย
มันไม่มีบนบ้านมันจะถูกเค้ก
ซื้อต่ำ
All right.
Thank you so much, Mom.
นี่หนูจะขอบคุณ
You are welcome.
แล้วไอ้วันบอก
This is a toy.
อะไรยางรถไม่ได้สูบอะไรเลย
เดี๋ยวค่อยเอาสูบมาสูบ You see the bike? You like the bike?
โอ้ ยเราก็นึกแต่ไปสูบเลยเอาไปเฉยเลย
But I have to
Okay. You ready?
Now we open up my yeah.
Now you have to share the cake to the kid. Who wanna eat the cake?
Oh,
บอกเป๊ะ
I love you, mom. <laughs> เวลานั้นมึนสุดๆ
เวลานี่แบบ
เราอะ
แกะแล้วไปยุ้ยแกะแล้ว
I see something.
Where he toy on the cake.
ว้าว
I put it over there.
You like? Ooh. How about the other one here?
Ooh, this one
ยุ่งไหมอันนี้ของใครมาดูกันน้องบอลน้องก็เล่นได้นะใช่น้องเล่นได้หมดเอามา
ใครจะมีอะไรอะไร
นี่บอลสั้น
อยู่เก็บให้มันสิ
ของผู้หญิงค่ะ
Got more presents.
ว้าว
อ้าว
ไม่ต้องช่วยน้องไม่ต้องช่วยน้องบอลสั้น
เนี่ยใครจะกินเค้กก่อนเพื่อนกัน
มาแล้ว
เนี่ยก้อนนี้ก้อนนี้
อันนี้ของนายยุ้ย
ได้แล้วค่ะ
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกนี่แกะตรงนี้ด้วยเนี่ยยุ้ยเอามือก่อน
อยากกินเลยแหละ
ว้าว
ไม่ได้ที่กัน
มันมีของน้องแกะน้องไหม
ไม่ต้องน้องแกะเอง
อันนี้ของแกะก็
เขารู้แล้วนี่คืออะไร
อะไร
ไม่รู้จำไม่ได้ก็ตอนนั้นเราไปอยู่หอจำไม่ ได้ เออปืนลั่น พี่ว่ามันต้องโอ๊ยต้องไม่ใช่ไงมันต้องมีปืนนะนี่แหละปืน โอ้ my god เป็นเทปปิด
อะไรอ่ะ
ว้าวว้าว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
เค้กเขา
เก่งเก็บของเก่ง
เค้ก
อันไหนก็ยิบว่า
Thank you
ได้ดี
เย้
ซ่อนซ่อนยังสั่น
Bronson, you want to eat cake?
ดีใจจนอันนี้นะลูกอันนี้อันนี้คะ อันนี้เป็นซอส
Bronson, you want some cake?
เค้กใส่นี่หมดเดี๋ยวจะถือไปทิ้ง
กำลังเหลือไว้ให้ตาขาย
ไปไปไม่ได้เลยเอาไหน
You want
เอาแหววอันแหววนั่นนะคะ
You want some cake?
Eat cake first and then you can play with toy later. You can eat cake first, okay? Eat cake first and you play the toy later. Okay, Daddy give him one cake, the chocolate cake.
No, full piece.
No, I will take a one bite.
Oh, I want to take one bite? Maybe eat some more.
เอาเริ่มตัด
และกูก็ยังยำและกูยังเติมเติมอยู่ที่เดิมๆเดินมาก็ตรงกูก็ใจอ่อนอยากจะพาเธอไปทะเล คนเคมีแฟนกูเป็นฉันมันก็เอแต่แฟนก็เป็นก็โอเคมันก็พอมันก็เทเธอเมาให้พาเธอไปนอนนอนแล้วก็เธอไปนั่งเองในละครแต่ว่าเธอนั้นก็มาดูตอนตอนนี้ไปนั่งดูปอนก็ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องไงโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันไม่มองวันใช่ไหมมันไม่มองวันใช่ไหมจังหวะมันทั้งถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้เก็บทรงไม่เคยอยู่กูก็เมา
ได้ยินเสียงดังตุ้มตุ้มแอวกระทึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเก่งเป็นแอวเอง แล้วเรา บอกเข้าใจคือเก่ นจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเป็นกรรมย้อนคอยตำแต่พี่งอ แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดจนแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันลันปัดลันปัดลันปัด